กลุ่มนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ รับเงินชดเชยสูงสุดคนละเท่าไหร่กันบ้าง ฟังรายละเอียดได้ในคลิป เริ่มโอนวันไหนฟังด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข่าวจากทางประกันสังคม ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันค่ะ ประกันสังคมได้มีการออกมาอัปเดตว่าจะมีการจ่ายให้ทุกมาตราสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้คงมีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่าน ก็คงกังวลใจมากที่สุดว่าสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าชาวประกันสังคมไม่ต้องหวั่นใจไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะ ข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้ประกันสังคมได้ออกมาอัปเดตถึงเรื่องของเงินชดเชย จะมีการจ่ายให้กับทุกมาตราท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่าชาวประกันสังคมไม่ต้องหวั่นใจ เพราะทางสำนักงานประกันสังคมพร้อมจ่ายชดเชยให้ทุกมาตรา เดี๋ยวเรามาเริ่มที่มาตรา สามสิบสาม กันก่อนเลยค่ะ กรณีลาป่วยสามารถ รับค่าจ้างได้ สามสิบ วันแรกจากนายจ้าง และถ้าหากมีการหยุด รักษาตัวเกิน สามสิบ วัน สามารถเบิกสิทธิประโยชน์กรณีขาดรายได้จากประกันสังคมนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ของการลาป่วย โดยได้รับเงินทดแทนร้อยละ ห้าสิบ ของค่าจ้างจริง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยได้รับครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เว้นแต่เป็นโรคเรื้อรังไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน ส่วนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ร้อยละ ห้าสิบ โดยคิดจากฐานอัตราการนำส่งเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย ครั้ง ละไม่เกิน เก้าสิบ วัน ปีละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เว้นแต่โรคเรื้อรังไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน สำหรับมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า จะพิจารณาจากเอกสารหลักฐาน และใบรับรองแพทย์ และผู้ประกันตนต้องมีการนำส่งเงินสมทบ สาม เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนวันรับบริการทางการแพทย์ ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ส่วนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ตามทางเลือกของผู้ประกันตนได้เลยคือ ทางเลือกที่หนึ่งที่เราจ่าย เจ็ดสิบ บาท ทางเลือกที่สองเราจ่าย หนึ่งร้อย บาท และทางเลือกที่สามก็คือ สามร้อย บาทนั่นเองค่ะ โดยผู้ประกันตนจะต้องนำส่งเงินสมทบ สาม เดือนภายในระยะเวลา สี่ เดือนก่อนที่จะประสบอันตราย หรือเจ็บป่วยโดยพิจารณาจากเอกสาร หลักฐานและใบรับรองแพทย์ โดยยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ